ฮะเอาน้องมิ้วพี่โบ้ออกมานะฮะโต้พี่เต้นหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยคุณแรมโบ้นะคะ หรือว่าดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ค่ะ ท่านก็ย้ำแบบนี้นะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บ แต่เขาก็ทำทุกอย่างตามหน้าที่ ขณะเดียวกันก็บอกด้วยนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ทรงรับหมู่เบสนะคะ หรือว่าสิบตำรวจตรีธนาวุฒิเนี่ยไว้ดูแลเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้วด้วยค่ะลองฟังเสียงพี่โบดูค่ะ
อย่างนายณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับซึ่งเป็นแกนนำที่เคยสั่งเผาบ้านเผาเมืองได้ออกมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกและจะจบนั้น วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะว่าวิกฤตโควิดเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับการแก้ไขปัญหาโควิดกำลังดำเนินไปด้วยดีตรงกันข้ามนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นนายใหญ่ของนายณัฐวุฒิไม่ว่าจะเป็นนายทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเคยโดนพี่น้องประชาชนออกมาขับไล่เป็นเรือนแสนเรือนล้านถามว่าวันนั้นนะครับมีคดีทุจริตมากมายทำไมไม่ลาออกทำไมไม่ลาออกแล้วจนเกิดการสลายการนองเลือดบาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณณัฐวุฒิอย่ามากล่าวหาและก็อย่ามาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยให้ย้อนกลับไปดูตัวเองในอดีตย้อนกลับไปดูเจ้านายตัวเองในอดีตจะดีกว่าการที่คุณณัฐวุฒิและแกนนำได้ออกมาปลุกม็อบ3นิ้วจนไปถึงแฟลชม็อบจนไปถึงคาร์ม็อบจนไปถึงคาร์ปักอะไรของคุณณัฐวุฒิเนี่ยตั้งแต่คุณณัฐวุฒิเชิญชวนคนออกมาชุมนุมเนี่ยเกิดปัญหาความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนจนทุกวันนี้คุณณัฐวุฒิและแกนนำเคยออกมารับผิดชอบหรือไม่ไม่เคยออกมารับผิดชอบเลยทุกวันนี้นะครับแกนนำได้ออกมาสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บนะครับจนที่ตำรวจนะครับมีการอาการสาหัสนะครับใช้ระเบิดปิงปองระเบิดประทัดยักษ์และการมีการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ต่างๆมากมายเป็นการดูหมิ่นจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันในหลวงของเราสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณณัฐวุฒิและคุณสมบัติและแกนนำเคยออกมารับผิดชอบหรือไม่อย่าดีแต่แอบไปอยู่หลังกระโปรงเด็ก ความไม่รับผิดชอบของนายณัฐวุฒิอย่างนี้ พูดเอาแต่ได้นะครับแบบนี้เรียกว่าหัวทุบดินเพราะไม่เคยใช้สมองคิดมีหัวก็ไม่เคยใช้สมองคิดหัวประเภทหัวทุบดินครับ
ครับฮะ
หัวทุบดินมาเลยพี่โบยังย้ำอีกนะคะบอกว่าเอาจริงๆแกนนำม็อบเนี่ยต้องกล้ายอมรับด้วยนะว่าม็อบไม่ได้ชุมนุมตามกฎหมายแต่ตั้งใจออกมาทำร้ายร่างกายคนอื่นเท่านั้นค่ะ
ครับ ฮะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มที่ไม่ทนนะฮะไทยไม่ทนพลเอกประยุทธ์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นใหญ่รุ่นเดิมนะครับ หลังจากชุมนุม